มาครับ ติดตั้งลงรถเรียบร้อย ทดสอบ four step นะครับ เริ่มที่ step แรกเช็คเฟสลำโพงฮะ ตอนนี้ช่างทำการเช็คเฟสลำโพงอยู่นะครับ เช็คแผงประตูไปแล้วเช็คแผงหลังนะครับ ตอนนี้เฟสลำโพงถูกต้องฮะ เดี๋ยวเช็ค sound light นะครับ ปิดเปิดไฟ ปิดไฟไฟดับนะครับ เปิดไฟไฟติดนะครับ สวิตช์นะครับ บน pre ฮะ บน pre ฮะ อ่า เห็นเป็นงานหุ้มนะครับ สีดำขาวนะฮะ เปิดไฟครับ sound light นะครับ Lighting นะครับ ตู้เป็น อาร์ จี บี พร้อมกระบะแอมแบบเปลี่ยนสีนะครับ ไฟลำโพงเป็นสองสี เป็น Ice Blue นะฮะ วงใหญ่ วงเล็กเป็นสีแดงนะครับ ทั้งแผงประตูและแผงหลังเลยนะครับ เครื่องเล่นเดิมนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band นะครับ Power ในระบบ สาม ตัวนะ ทดสอบนะครับ แสงสีเสียงครับ ได้ยินแผงหลังทำงาน แสดงว่า power ตัวนี้ทำงานนะครับ ไฟคาปาขึ้นใช้ได้นะครับ ตัวนี้ฮะขับเบสนะครับ จะได้เห็นว่าพลังเบสทำงานอยู่นะฮะ ชุดนี้เป็นเครื่องเสียงมือสองงาน sound มือหนึ่งนะฮะ ไม่บอกไม่รู้เหมือนใหม่เลยนะครับ มาดู เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ฮะ นี่ก็เหมือนใหม่เลยนะฮะ ขับแผงประตูซ้ายและขวานะครับ ตัว เอ หนึ่ง ฮะ แสงสีเสียงครบครันนะครับ พร้อมจะส่งงานกันแล้วในบทเพลงต่อไปนะฮะ มาดูงานเข้าฟิวนะฮะ เรียกว่างานระบบสายนะฮะ ด้านหน้าเราให้ความสำคัญนะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง และ เอ สาม อันนี้เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ กระบอกฟิวจาก Exas นะครับ เดินสายเก็บงานอย่างดีฮะ เครื่องเสียงมือสองงาน sound มือหนึ่งฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวส่งงานกันบทเพลงต่อไปครับ